สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ใครอยากได้ wallet ฟรี ใครอยากรับกิจกรรม wallet ฟรีครั้งนี้ ใครอยากจะร่วมสนุกกันในครั้งนี้ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เมื่อวานนี้มีแจก wallet ฟรีไป ห้าสิบ บาท แล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่ง เขาถามว่าลิงก์อยู่ไหน แล้วก็มีน้องที่เขาดูคลิปนี่แหละ เขาก็ไปบอกไปเม้นบอกว่าก็ให้ดูคลิปให้จบ เขาก็เม้นตอบกลับมาว่าขี้เกียจดู แต่อยากได้เงิน เอ่อ พอถึงเวลาลงลิงก์ เขาไม่ได้ซอง เพราะว่าซองมีคนรับไปหมดแล้ว เขาก็มาโมโห มาพูดว่ากูไม่ได้เงิน กูไม่ได้ซอง กูไม่ได้ wallet ประมาณนี้ ก็ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคลิปทุกคลิปอยากให้ดูให้จบจริงๆ ถ้าคุณไม่อยากดูคลิป ถ้าคุณขี้เกียจดูคลิป คุณก็ไม่ต้องอยากได้ wallet ถ้าคุณขี้เกียจดูคลิป คุณไม่ชอบดูคลิป คุณก็ไม่ต้องหาเงินออนไลน์ มันง่ายกว่านะคะ มันง่ายกว่าที่คุณไปก่อกวนช่องเขา สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของช่อง สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนคนที่ดูคลิป สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง เพราะว่าคนเขาจะมองคุณยังไง อันนี้ฝากนิดนึงนะคะ ทุกคลิปย้ำเลยนะคะว่าอยากให้ดูให้จบจริงๆ คลิปแจก wallet ถ้าไม่มีคุยเรื่องอื่น ถ้าไม่มี อุ้ย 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 ขออภัย ถ้าไม่มีคุยเรื่องอื่น ถ้าไม่ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องอื่น คลิปอาจจะสั้น จะประมาณ สาม นาที สี่ นาที ห้า นาที แต่ถ้าบางคลิปมันมีเรื่องที่ต้องบอกต้องคุยกัน มันก็อาจจะยาวนิดนึง แต่ถ้าเป็นคลิปยาวๆอ่ะ ไม่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นานๆถึงจะมาสักครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ อยากให้ดูให้จบจริงๆ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง ส่วนการรับซอง วิธีการรับซองก็คือลิงก์จะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ พอเรากดลิงก์ที่คอมเมนต์เสร็จ เราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้ เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครกับแอป True Money นะคะ พอเราใส่เบอร์เสร็จเราก็กดที่ตกลงตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกซองตรงนี้หนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองซะหนึ่งอัน พอเรากดเลือกซองเสร็จระบบจะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นจำนวนคน ตรงนี้จะเป็นจำนวนเงิน อ่ะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครที่กดไปแล้ว เขาบอกว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว ซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินหรือจำนวนคน ฝากนิดนึง ห้ามกดตรงนี้นะคะ ห้ามกดตรงที่เขาเขียนว่าสร้างซอง เพราะว่าถ้าเกาอ่ะ ถ้าเกาอ่ะ ถ้าเรากดที่คำว่าสร้างซอง เดี๋ยวระบบจะให้คุณไปสร้างซอง พอคุณสร้างซอง จำนวนเงินที่คุณสร้างซอง มันก็จะหมดไป แล้ว เงินที่คุณหามามันก็จะไปอยู่ในซองนั้นแล้วคุณจะเกิดปัญหาตามมานะอันนี้บอกไปแล้วนะคะว่าห้ามกดสร้างซองเด็ดขาดแต่ถ้ากดไปแล้วแล้วซองนั้นยังไม่ได้เอาไปไหนไปทำอะไรพอถึง เขาครบกำหนด เอ่อซองหมดอายุ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งเออเขาจะมีบอกวันที่อยู่นะยังไงก็ลองดูนิดนึงพอซองหมดอายุจำนวนเงินที่เราไปสร้างซองไว้อะมันจะเข้ามาใน wallet ของเราเองอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะแต่ว่ารอกันนิดนึง ส่วนการแจก wallet ในครั้งนี้ วันนี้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 ยังไม่มีรายได้เออวันนี้ยังไม่มีรายได้ก็เลยมาแจกน้อยหน่อยเมื่อวานก็ไม่มีรายได้ <laughs> แต่ก็แจกเยอะหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่ง การสร้างซองก็คือการทำให้เราดูว่าเออมีเงินจริงๆนะมีการสร้างซองจริงๆนะไม่ใช่มาหลอกให้ดูคลิปแล้วก็ ไม่ได้เงินนะแต่ถ้าคุณมาก่อนคุณก็ได้ซองไปแต่ถ้าคุณมาทีหลังคุณก็ รอคลิปหน้ารอโอกาสหน้าเพราะว่าการแจก wallet ช่องนี้จะพยายามแจกให้ได้ทุกวันนะคะ ว่างตอนไหนก็แจกตอนนั้นแต่จะพยายามแจกตอนที่ ตอนเย็นๆอย่างนี้ดีกว่าเออตอนเย็นๆตอนค่ำๆหน่อยเพราะว่าหลายคนก็ ก็ว่างจากการทำงานว่างจากว่างจากการเรียนมีเวลาดูมีเวลามาร่วมกิจกรรมกันมากขึ้นยังไงก็ฝากฝากดูคลิปนี้ให้จบนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ อ่ะในเมื่อวันนี้บอกไปแล้วนะคะว่าไม่มีรายได้ก็ขอแจกอยู่ที่สี่สิบประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สามสิบห้าคน โอเค ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสองทุ่มฟังอีกรอบหนึ่งนะคะลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสองทุ่มใครที่ได้บ่อยก็ดีใจด้วยใครที่ยังไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วยให้ได้นะคะ ใครที่กดรับซองไปแล้วไปชนกับกับเพื่อนก็ ก็กดบ่อยๆมือ มือไวๆมือต้องไวมือต้องเร็วหลายคน หลายคนเขา เขาใส่สองเบอร์แล้วเขาได้เอออย่างของ The Cop อะ The Cop เขาแทบจะทุกคอมเมนต์เลยนะคะเขาบอกว่าเขาใส่สองเบอร์แล้วก็ได้ อย่างน้องน้องบางคนเขาก็ได้บ่อยบางคนเขาก็เพิ่งได้ครั้งแรกหรือบางคนยังไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วยนะพี่เอาใจช่วยอย่างที่บอกอะว่าช่องเนี้ยจะพยายามแจกทุกวันนะถ้าใครที่อยากได้ wallet ฟรีหรือใครอยากจะหาเงินเข้า wallet แบบฟรีๆก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ